อันนี้เนาะจ้า หลังจากแหย่มาแต่เมื่อเช้านี้ก็สิมาเก็บแม่ออกจากอันนี้เนาะจ้า แยกไข่กับแม่ออกก็สิเอาแต่ไข่เนาะ อันสำหรับโตของมดแดงก็เอาไปคั่วเฮ็ดเมี่ยงก็ได้ หรือว่าเอาไปใส่กับอันปลาแดกบองก็ได้เนาะ ตำเมี่ยงข่าเนาะ แซ่บ อันนี้ก็กำลังเก็บค่ะ กำลังอันเอาใบออกเนาะ หลังจากเมื่อเช้านี้ไปแหย่มาได้ประมาณห้าฮังเนาะ ห้าฮังหกฮังนี่แหละจ้ะ ก็แต่ว่าเมื่อวานนี้ได้ไข่โต่งหลาย แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้พอสมควรอยู่ เดี๋ยวรอเบิ่งว่าสิได้หลายบ่เนาะ เพราะว่าอันตอนนี้ก็กำลังให้คุณแม่เก็บเลือกออกอยู่เนาะจ้ะ เอาใบออก อันนี้มื้อเช้านี้ไปแหย่อยู่กับต้นสะเดาเนาะ แต่ว่าเมื่อวานนี้แหย่กับต้นบักม่วงนี่แหละจ้ะ อัน
วานนี่หลาย
ของชั้นสูงเนาะ หากินยากเนาะจ้ะ ก็สิมีเพียงแค่ฤดูกาลเดียวต่อปีหนึ่งเนาะจ้ะ ก็สิมีช่วงเดือนมีนาเมษานี่ไข่ก็สิเริ่มโต่งแล้วเนาะ นี่แหละจ้า ราคาอันโลหนึ่งก็ขายเป็นโลก็โลละแพงเนาะ 500 ถึง 800 บาทเนาะ ถ้าเกิดขายอยู่นำอันกรุงเทพฯ หรือว่าอยู่นำอันทางอื่น แต่ขนาดบ้านนอกตอนนี้ก็ 600 แล้วเนาะ ก็โลแพงเนาะ ก็หากินยากเนาะ อันก็นิยมเอาไปเฮ็ดอันใส่อันแกงผักหวาน หรือว่าเอาไปแกงวุ้นเส้น หรือว่าเอาไปอันทอดใส่ไข่ก็แซ่บเนาะ เอาไปอันโคเลใส่กันเนาะจ้ะ เก็บใบไม้ เก็บเศษแมงเศษหยังออกเบิดแล้วก็สิเอาผ้าเนาะจ้ะ เอาผ้ามาหมุน แล้วแม่มันก็สิติดนำผ้า แล้วอันมันก็สิหลุดออกจากไข่เนาะ แล้วเราก็สิเอาอันแม่นี่แยกไว้อีกในอันกะละมังหนึ่งเนาะจ้ะ ก็สิเพื่อที่สิอันเลือกเอาแต่ไข่มันเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะวิธีการเฮ็ด บ่แม่นต่อยมาแล้วสิได้เป็นอันไข่แล้วเอามากินเลยเด้ ก็ต้องมานั่งเก็บ นั่งเก็บใบไม้ เก็บง่าไม้ เก็บแมง เก็บอิหยังออกเนาะ อันสิ่งแปลกปลอมออกเนาะจ้ะ แล้วก็ลูดออก แล้วสิเอาแต่อันแม่มันนี่จ้ะ ก็สิเอาแม่ไว้ต่างหาก เอาไว้คั่ว เอาไว้เฮ็ดเมี่ยง อยู่ตลาด 20 บาทก็ได้น้อยๆ เด้ เมี่ยงมดแดง นี่ก็กำลังเก็บเนาะจ้ะ อันเดี๋ยวอันสิเบิ่งว่าสิได้ไข่หลายปานใดเนาะ อันนี่แหละจ้ะ ผลงานไปต่อยมาเมื่อเช้านี่เนาะจ้ะ อันมดแดงเนาะจ้ะ อาหารชั้นสูงเนาะจ้ะ นี่แหละวิธีการเฮ็ดก็สิเอาผ้ามาหมุน แล้วแม่มันก็สิติดนำผ้าขึ้นมาจั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่ก็สิมีอันเศษไข่ผากน้อยๆ แหน่เนาะ โตอ่อนแหน่ อิหยังแหน่จั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่สิเอาออกจั่งซี้ล่ะ ยากเด้พี่น้อง อันแต่ละอย่างกว่าแต่สิได้อันมานี่ บ่แม่นง่ายๆ เด้ ไปต่อยได้ทั้งเสียน ย่างหาได้ทั้งเสียน ถืกอันแม่มดแดงกัดอีกเนาะ แสบร้อน ถืกเหี่ยถืกหยังอาจสิเป็นแผลเป็นบาดเนาะจ้ะ หาลางคนแพ้ก็แพ้เนาะ นี่แหละจ้า มดแดง คุณแม่ก็กำลังเก็บ กำลังเลือก เจ้าทำอะไรกินค่ำเนี้ย
ทำอะไร ไม่ทำอะไร ก็มีวุ้นเส้น แต่วุ้นเส้น
วุ้นเส้นเอาไว้ผัด ไม่กินแล้ว เอาไว้แกง เอาไว้แกงใส่เห็ด
ไปหาเห็ดมาแกง แม่นอยู่เนาะ หาเห็ดมาแกง
แกงใส่เห็ด เมื่อคืนนี่ก็ก้อยไข่มดแดงกินไปแล้ว แล้วก็แกงใส่วุ้นเส้นก็กินแล้ว ก็เหลือเมนูว่าสิแกงใส่เห็ด
เอาหอมแดงมา หอมแดง
อันนี้ก็สิคั่วเฮ็ดเมี่ยงก็แซ่บเนาะนี่ ได้ประโยชน์เนาะจ้ะ มดแดงบ่ได้ทิ้งจักอย่างเนาะ ต่อยมาแม่ก็เอาไว้เฮ็ดเมี่ยง ไข่ก็เอาเฮ็ดกินเป็นกับข้าวเนาะจ้ะนี่ คุณแม่ก็กำลังเฮ็ดเนาะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงอันที่ว่า
กองละ 50 บาท โอ้
ออกไปหามดแดงเนาะ อยู่นำโคกนำป่า แต่ว่าอันนี้เฮาต่อยอยู่นำข้างบ้านเนาะ นำกกบักม่วง นำกกสะเดา บ่ได้ย่างไปหาไกลเนาะ บ่ได้ขึ้นโคก แต่ว่าอันคนกันหาหลายหลายช่วงนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูกาลมัน คนก็สิไปหาต่อยมาขาย ไปหาแหย่มาขาย หาลางคนก็แหย่เก็บไว้ฝากลูกฝากหลานสงกรานต์เนาะ แช่ตู้เย็นช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะนี่ล่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งจ้าว่าสิได้ไข่หลายบ่ หมดยังแม่มันอะ
ยัง จะไม่ให้หมด ใบนี่มันหลาย
นี่ก็กำลังกันคัดเลือกออกเนาะจ้ะ เอาอันกิ่งไม้ง่าไม้ เอาใบไม้ออก
ก็ไปต้ม
ไหนเอามือควานขึ้นดูสิ ได้เยอะไหม ไหนเอามือ เอาควานขึ้นมาดูสิ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง โอ้ พี่น้อง มื้อนี้กะ
เดี๋ยวเวลาล้างไอ้นั่นดิ
มื้อนี้ได้อันไข่ตรงได้บ่หลายปานใดเนาะ มีแต่ไข่ผาก มื้อนี้ก็ได้บ่หลายส่ำเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้มีแต่ไข่ตรงเนาะจ้านี่ นี่ล่ะจ้า เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ ขอให้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า ผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ซอยกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวอินดี้แหน่เด้อจ้า ขอให้รับชมคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า
เดี๋ยวยังค่อย